กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ สี่สิบเก้า เขาหายไป หลังจากที่เขาไล่ ดาราไม่ได้ลุกไปในทันทีหรอก เธอตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่รู้ความจริงว่า เธอต้องมาเจอพาย ต้องมาขอโทษ และพูดคุยกับพายให้รู้เรื่อง หรืออันที่จริงแล้ว ดารายังหวังบางอย่างกันนะ เธอไม่ยอมลุกหนีไปไหน จนกระทั่งรักษาความปลอดภัยของห้างขึ้นมา คนดูแลของดาราเกรงจะมีปัญหา จึงได้รีบพาเจ้านายสาวออกมาก่อน ดาราและคนของเธอนั้นถูกสั่งห้ามไม่ให้มาที่นี่อีก เธอได้แต่เศร้าคอตก นั่งมองห้างสรรพสินค้าของพาย เขาคงซ่อนตัวอยู่ในนั้น เขาไม่ได้ไปไหนหรอก พายก็แค่ ไม่อยากจะเจอเธอเท่านั้นล่ะ กลับที่พักค่ะ อาการปวดศีรษะทำให้หนังตาของดาราแทบจะปิด และไม่ใช่ปวดหัว ดาราหัวใจเองก็ปวด เมื่อมาถึงบ้านที่เช่าเอาไว้ ดาราขึ้นห้องแล้วล้มตัวลงนอน อาการทางใจว่าแย่แล้ว ตอนนี้อาการทางกายราวกับจะหนักกว่า ดารานอนสมอยู่สามวัน เธอกินอะไรไม่ได้ พอมีของบางอย่างไปลงกระเพาะ ร่างกายไม่รับ มันอาเจียนออกมาทั้งหมด ดาราต้องพักอยู่สามวันเต็มๆ คนดูแลของเธอเรียกหมอมาตรวจที่บ้าน พอได้ยาและได้พัก ดาราก็มีอาการที่ดีขึ้น ถ้าพายยังอยู่ด้วย เขาจะทำยังไงกันนะ แน่ล่ะ ร่างสูงต้องช่วยดูแลเธอ ประคบประงม นั่งเฝ้าไม่ยอมไปไหน กุมมือแล้วจูบหลายครั้ง ดาราได้แต่คิดแล้วเดินลงมาข้างล่าง บนโต๊ะมีอาหารน่ากินหลายอย่าง หลังจากนั่งลงที่เก้าอี้ คนดูแลก็เดินมารายงานว่า
คุณเอมิลี่มาหาครับ
เขาประสานมือกันแล้วก้มหน้า ดาราจึงได้ตอบกลับ ไล่ไป อย่าให้ฉันเห็นหน้าเอมิลี่อีก ดาราไม่อยากเป็นเพื่อนกับหล่อนอีกแล้ว ชั่วช้า ทำร้ายกันได้ลงคอ ฝันอยากจะได้มิตรภาพงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ เธอคนหนึ่งละที่ไม่เอาด้วย
แต่ว่าเธอมีข้อเสนอเรื่องคุณนุสรานะครับ
มือที่กำลังจะตักไข่ตุนถึงกับชะงัก ดารามีสองความคิด เอมิลี่จะมาไม้ไหน หรือว่าอีกฝ่ายจะมาช่วยกันจริงๆ ไปเอาตัวเข้ามา
ครับคุณดารา
สักพักเอมิลี่เดินเข้ามาในบ้าน สายตาดูเป็นห่วงเป็นใยเธอ เพราะได้ยินพวกบอดี้การ์ดกล่าวว่า ดาราป่วยหนัก นอนสมตั้งแต่มาถึง และเมื่อได้สังเกตให้ดีแล้ว เอมิลี่พบว่าดาราซูบซีด แววตาไม่สดชื่น มันเต็มไปด้วยความเสียใจและเจ็บปวด ดวงหน้าที่เคยสวยผุดผาดนั้น ตอนนี้หมองคล้ำ เอมิลี่รู้ เพื่อนกำลังอมทุกข์
เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน
เอมิลี่มาที่นี่เพราะสำนึกผิดอยากแก้ตัวกับการกระทำที่ผ่านมาเอมิลี่อยากให้ดาราสมหวังและอยากจะขอโทษพายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ฉันคิดว่าน่าจะคุยกับนุสราได้
พวกกาดด้านนอกบอกกับเธอว่านุสราไม่ยอมให้เข้าพบพาย ยังไง ดาราถามกลับเอมิลี่จึงตอบ
ฉันมีความลับบางอย่าง เออ เธออย่ารู้เลย
เอมิลี่ไม่กล้าบอกความชั่วของตนหรอกว่าเธอแบล็กเมย์นุสราและที่เธอรีบจัดการงานที่เมืองไทยทั้งหมดจากนั้นก็บินมาที่นี่ก็เพื่อจะมาหานุสราเหมือนกันเอมิลี่อยากจะมาขอโทษอีกฝ่ายและคืนวิดีโอคลิปนั่นให้เอมิลี่สำนึกผิดแล้วรู้ดีว่าการตกนรกจากความชั่วของตนมันเป็นแบบไหนแต่ละวันที่ผ่านไปนั้นเอมิลี่ไร้คุณค่าจิตใจร้อนรนมองหาความสงบแต่พบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในกระทะร้อนเอมิลี่รู้นี่คือบาปแม้นร่างกายจะปกติแข็งแรงแต่หัวใจราวกับถูกขังในนรกดังนั้นเธอต้องแก้ไขเรื่องผิดพลาดทั้งหมด ทำไมฉันถึงจะรู้ไม่ได้ ดาราไม่อยากเสียเวลากับเอมิลี่แล้วในเมื่อบอกไม่ได้แสดงว่าอีกฝ่ายอาจจะมาแค่มือเปล่าเอมิลี่ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก
เอาไว้บอกทีหลัง เอาล่ะ ฉันจะไปหานุสราตอนนี้เลย
ว่าแล้วเอมิลี่ก็หมุนตัวออกจากบ้านแต่ว่าก็หันกลับมาก่อน
ถ้าฉันทำสำเร็จ ฉันขอแค่เธออภัยให้ แล้วฉันจะไสหัวไปจากชีวิตของเธอเองนะดารา
นั่นคือสิ่งที่เอมิลี่ต้องการคำว่าอภัยอาจทำให้หัวใจของเธอสบายขึ้นไม่ใช่การแต่เอาแต่ตกนรกแบบนี้ ดาราไม่ได้ตอบหรือรับปากเธอลงมือรับประทานอาหารต่อพร้อมๆกับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อกดต่อสายหามารดาเนื่องจากพวกท่านเป็นห่วงเธอมาก เมื่อตะวันคล้อยบ่ายดาราได้รับสายโทรศัพท์จากเอมิลี่ นี่ทำได้จริงๆเหรอ ดาราไม่อยากจะเชื่อหูเอมิลี่ทำได้อย่างไรกันนะ เธอให้คนดูแลออกรถมุ่งหน้าไปยังสถานที่นัดหมายดาราเอาแต่ยิ้มเธอจะได้เจอพายแล้วใบหน้าที่ดูหมองเศร้ากลับดูสดใสขึ้นมาทันทีนี่แหละเขาเรียกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวทุกสิ่งนั้นเริ่มต้นขึ้นมาจากใจทั้งหมด บ้านของนุสราเป็นบ้านชานเมืองหลังใหญ่ทันสมัยแต่เรียบง่ายดูแล้วหรูหราแบบไม่ต้องตะโกนนักมีสวนกว้างอาคารจอดรถแยกตัวบ้านเป็นทรงกล่องสีขาวแต่ใหญ่มากมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีมีแม่บ้านคนขับรถคนสวนดารายิ้มให้กับความเป็นอยู่ของพาย เพราะมันเรียบง่ายแต่สมฐานะ เอมิลี่เดินออกมาหา มือหนึ่งถือสำลีชุบน้ำยา จากนั้นแตะที่ริมฝีปาก ดาราตกใจมาก เพราะเสื้อของเพื่อนมีรอยเลือด และใบหน้าเอมิลี่ค่อนข้างบวมอีก นี่ มาคุยกับนุสรา หรือมาให้ผึ้งต่อยกันล่ะ เอม ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันว่าสมควรแล้วที่จะโดน เอาเป็นว่าเข้าไปข้างในเถอะ นุสรารออยู่ เอมิลี่ห้ามดาราให้เดินเข้ามาหา นั่นทำให้เธอสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเอมิลี่เอาตัวเข้าแลก แลกในที่นี้หมายความว่าพี่พายซ้อมเขา ดาราดีใจมาก เมื่อได้คิดถึงพาย สีหน้าของเธอแสดงออกอย่างชัดเจน เธอก้าวผ่านเพื่อน ตรงเข้าไปในบ้านหลังสวย ด้านในเองก็ตกแต่งเรียบง่าย เป็นโทนสีขาวสว่าง ดูแล้วน่าอยู่มากเหลือเกิน เธอนั่งสิคะ นุสรากล่าว ดาราหุบยิ้ม เมื่อเจอผู้หญิงตัวจริงของพาย เธอนั่งที่อีกฝั่งของโซฟา ซึ่งเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับนุสรา ในนี้มีเราแค่สองคนเท่านั้น คือ ฉันจะบอกคุณว่า แววตาของนุสรามีรอยกังวลมาก หลังจากมาที่นี่ได้สองเดือน คุณพายก็หายออกไปจากบ้านค่ะ สีหน้าของนุสราไม่ได้บอกว่าล้อเล่น สองเดือนที่คุณพายจัดการเรื่องบ้านและธุรกิจ พอเรียบร้อยคุณพายก็บอกฉันว่า ถ้าคนที่เมืองไทยมาตามหา ไม่ว่าจะใคร ให้บอกว่าคุณพายไม่อยู่ แล้วถ้าดึงดันอยากจะพบ ให้แจ้งตำรวจค่ะ ความหวังของดาราราวกับริบหรี่ลงแล้ว นี่ คุณนุชไม่ได้หลอกกันใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ ฉันเองก็เป็นห่วงคุณพายมาก วันนั้นคุณพายมาลา บอกว่าให้ฉันใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็ นุสราเอาโทรศัพท์ออกมา เธอชี้ไปที่รูป รูปเนี้ย พวกนี้เป็นรูปเก่าหมดเลยค่ะ คุณพายกับฉันถ่ายกันเอาไว้เป็นพันๆรูป ไปตามสถานที่ต่างๆ เมื่อตอนจะไป คุณพายขอร้องให้ฉันโพสต์ลง อาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองครั้ง เพื่ออะไรคะ ดาราถามด้วยความสงสัย คุณพายอยากให้ทุกคนรู้ว่าเขาสบายดีนะคะ นุสราตอบ อันที่จริงแล้ว ฉันคิดว่า คุณพายอยากให้คุณดาราเห็นมากกว่านะคะ ดาราไม่เข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายกล่าว ทำไมพายถึงทำแบบนั้น แววตาของเธอกำลังสับสน คุณดาราคะ เรื่องฉันกับคุณพายนะ นุสรากล่าวแล้วยิ้มเศร้า มันไม่จริงเลยค่ะ คุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าเขารักใคร ดาราหันขวับไปมองนุสรา จะบอกว่า พี่พายกล้างั้นหรอคะคุณนุช ไม่เชิงค่ะ คุณพายขอคบจริง แต่ว่าความสัมพันธ์กับความรู้สึกมันไม่คืบหน้า ฉันหลงรักเขาสุดชีวิต แต่สำหรับเขาแล้ว เขาคงมีความสัมพันธ์ได้แค่กับคุณ นุสรายิ้มเศร้า แต่ดาราก็ยังไม่เข้าใจนัก เรื่องวันนั้นที่คุณดาราเห็นที่ห้องนอน มันไม่มีอะไรต่อหรอกค่ะ หลังคุณออกไปคุณพายก็ขอโทษ แล้วบอกว่าให้เราสองคนกลับมาเป็นเพื่อนกัน นุสราเสียใจมาก แต่ก็เข้าใจพายด้วย บางทีเธออาจเหมือนโดนเขาหลอกใช้เสียด้วยซ้ำ แต่นุสราไม่โกรธหรอก เพราะเธอรักพาย แถมพายเป็นคนดี ช่วยเหลือเธอกับลูก ต่อให้รู้ว่าโดนหลอก นุสราก็พร้อมใจจะให้เขาหลอกใช้ เขาทำเพื่อให้ฉันตัดใจ ดารากลืนน้ำลายลงคอ เสียงของเธอสั่นเครือ เธอยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อรู้ว่าบางทีที่ผ่านมานั้น เขาอาจจะยังรักเธอมาตลอด แต่ที่ต้องทำแบบนั้น เป็นเพราะมารดาของเธอ ให้พายออกไปจากพิรมรักษา ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะคุณดารา แต่สิ่งที่ฉันกังวลตอนนี้ก็คือ คุณพายหายไปนะคะ นี่ก็เกือบสามปีแล้ว หายไปไม่ติดต่อกลับมาเลย ฉันกลัวว่าคุณพายจะเป็นอันตรายค่ะ ในน้ำเสียงของนุสรานั้นมีความเป็นห่วงและกังวลอย่างชัดแจ้ง เขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าจะไปไหน ไม่เลยค่ะ แล้วคุณนุชเห็นอะไรที่ผิดสังเกตไหมคะ นุสรานึกสักพัก จากนั้นก็คิดบางอย่างออก เธอเดินไปหยิบตั๋วเครื่องบินมาให้กับดารา คุณพายไปที่เมืองนี้บ่อยๆค่ะ สองเดือนตอนที่มาอยู่ที่นี่ คุณพายไปเมืองนี้สามครั้ง ดาราหยิบตั๋วขึ้นมาดู ก่อนที่จะเอะใจว่า เมืองที่ว่านี้ มันคือสำนักงานใหญ่ของเรดดราก้อน แล้วคุณนุชเคยไปตามหาพี่พายไหมคะ นุชราส่ายศีรษะเป็นคำตอบ คุณพายสั่งเด็ดขาดเลยค่ะ อันที่จริงฉันเคยพาลูกไปเมืองนั้น หวังว่าจะเจอนะคะ แต่ไปหลายครั้งก็ไม่เคยเจอสักที ดาราพยักหน้าเข้าใจ จากนั้นเธอก็ถามย้ำว่า เรื่องที่คุณว่ามาเนี่ย เรื่องจริงใช่ไหมคะ นุสรายิ้มให้ พร้อมๆกับแววตาที่จริงจังที่สุด จริงสิคะ ฉันไม่มีความจำเป็นต้องโกหกคุณดารา อีกอย่าง ฉันอยากเห็นคุณพายสมหวังในความรักนะคะ ฉันอยากให้พวกคุณได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง นุสรารักพายแค่ข้างเดียวเท่านั้น เธอได้แต่พรูลมหายใจออก ถ้าเจอคุณพาย คุณดาราเอาเธอกลับมาให้ได้นะคะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้ ดารายิ้ม สนทนาอีกสักพักกับนุสรา จากนั้นก็เอ่ยปากขอตัวกลับ เมื่อเดินออกมาแล้ว ก็มีเอมิลี่ที่วิ่งตามหลังมาติด
ๆ เป็นยังไงบ้างดารา
ๆ เอมิลี่ถูกสั่งให้ไปรอที่สวน เอมิลี่มาหานุสราแล้วขอโทษ มอบวิดีโอให้อีกฝ่ายแล้ว ก่อนจะถูกสั่งให้ตบปากตัวเองสามสิบทีราง
ๆ ได้ความว่ายังไงบ้าง
ไม่ต้องยุ่ง
แล้วพี่พายล่ะอยู่ไหน ทำไมฉันไม่เห็น
เขาหายไปหลังจากที่มาได้ไม่นาน ดาราเองก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายกับพายขึ้น
งั้นต้องรีบตามหานะ
เอมิลี่ออกความคิด เธอพอมีเวลาก่อนจะกลับไปทำงานที่เมืองไทยต่อ ไปไกลๆเลย อภัยให้แล้ว ดาราผลักศีรษะอีกฝ่ายออก เพราะเอมิลี่ยื่นหน้าไปมองตั๋วเครื่องบิน
อยู่เมืองนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นให้ฉันช่วยตามหาก็แล้วกัน
เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะเอมิลี่
ลืมแล้วเหรอ ฉันเป็นลูกครึ่งนะ
เอมิลี่ยิ้มด้วยแก้มที่บวมตุย เป็นลูกครึ่งแล้วยังไง
ฉันมีญาติที่นั่น บางทีอาจจะช่วยเธอได้ไงดารา
ไม่จำเป็นอย่า
โอเค งั้นกลับเมืองไทยก็ได้
เอมิลี่แซงถอนหายใจออก เธอรู้แล้ว ตอนนี้ดาราติดกับดักของตนแล้ว ร่างสูงเดินตรงไปที่รถที่จอดอยู่หน้าบ้าน แต่แล้วเสียงก็ดังขึ้น เออ ช่วยก็ช่วย ดาราตะโกนกลับมา อะไรที่พอจะช่วยให้เธอหาพายพบ ดาราจะคว้ามันเอาไว้ทั้งหมด หวังว่า พี่พายจะสบายดีนะ